สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูทุกคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดมาได้เลยครับพี่น้องมาเบิ่งว่าผู้ใดเฮ็ดมาได้แทนช่างน้อยครับผมเพราะว่าช่างน้อยนี่ค่าขายตั๋วนะครับเนาะขายตั๋วนาริตะไลฟ์ครั้งที่22นะครับเนาะ ตอนนี้ณเวลานี้ 10,000 กับอีก400กว่าท่านที่อนุมัติแล้วนะครับเนาะโอ้สุดยอดครับพี่น้อง น่าจะประมาณ11,000แล้วครับตอนนี้ 11,000 ท่านแล้วที่ยังรออนุมัติอีกประมาณหลายคนอยู่ครับผม ที่อนุมัติเสร็จณเวลานี้ 10,400 กว่าสมาชิกของเรานะครับเนาะครับพี่น้องไปลุ้นไปชมกันว่าผู้ใดมาเฮ็ดมาไล่แทนช่างน้อยครับผมสิเฮ็ดออกมางานซ้ำไหนเฮ็ดงานคือซ้ำช่างน้อยมอหรือสิงามกว่าช่างน้อยทำนะครับเนาะนะครับเนาะไปชมกันครับพี่น้องไป
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้อง มาเบิ่งผู้เฮ็ดมาไล่ครับผมวันนี้ ช่างน้อยบ่ได้เฮ็ดเลยนะครับรอบนี้
ช่างน้อยค่าขายตั๋ว
ค่าเร่งขายตัวครับพี่น้องตอนนี้ณเวลานี้นะ11 โมงครับผม 10,400 กว่าท่านแล้วครับสมาชิกของเราในกลุ่มนะครับเนาะ ในตะไลครั้งที่22ครับผมค่าเร่งขายตัวบนเวลาเห็ดมาไล่เลยครับผมก็เลยให้ครับตัวแทนครับพี่น้อง เห็ดมาไล่แทนครับผมนะครับผม มาไล่เราเนี่ยกะหลายคือเก่าพี่น้องมาไล่เราเนี่ยมีเสื้อไผ่คือเก่าหลายพี่น้องเสื้อไผ่คือเก่า นะครับผม เรื่องขายตัวตั้งแต่ตี 5ครับพี่น้อง FC เฮาลังเข้ามา โอ้สุดยอดครับผม FC เฮารอบนี้ รอบก่อนณเวลา8 โมงเช้าเขาก็ได้ 8,000 นะครับพี่น้องรอบก่อน ตอนนี้หมื่นแล้วครับพี่น้องสมาชิกเข้า สมาชิกในกลุ่มนาริตะไลฟ์ครั้งที่22นะครับเนาะ 10,400 กว่าท่านแล้วครับตอนนี้ น่าจะ 11,000 แล้ว ที่ผมส่งลิงก์เข้าไปแล้วนะครับกับสมาชิกครับที่แอดมินส่งไปแล้วประมาณน่าจะ11,000แล้วครับเดี๋ยวนี้แต่ว่ารออนุมัติครับผมที่อนุมัติเสร็จแล้วตอนนี้ 10,400 กว่าสมาชิกของเรา 10,400 กว่าคนแล้วครับผม สุดยอดครับ FC แสงทองฟินแลนด์ของเรานะครับเนาะ นะครับผม มาเบิ่งมาลัยพี่น้อง มาดูมาลัยมาลัยเยอะมาก ครับเพชรมาลัย ยกมาลัยไว้อัน FC ประเทศพวกผู้ยาม มาเบิ่งพวกนะพี่น้อง คนเฮ็ดผู้เดียวคนออกแบบพวกคนครับผมงามส่ำใดครับพี่น้อง
สิงามคือช่างน้อยเฮ็ดบ่บุนี่
งามกลัวอยู่ดอก พี่น้องนะ ออกแบบเองได้พี่น้องเลยนะครับออกแบบเอง ครับผม เอาเบิดสุดพวกเลย นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องรอดหลุดนะครับเลยติดไปท่องไฟพี่น้อง นี่ครับผมแฟนช่างน้อยเฮ็ดไว้เลยครับนี่สำหรับบริเฮ็ดเลยรอบนี้
ช่างน้อยค่าขายตั๋ว
ค่าขายตัวครับผมนี่ครับผมออกแบบเองพี่น้องกัน ออกแบบใหม่ไล่ใหม่ครับผม นะครับ ยังอีกลายครับพี่น้องว่าท่านในแม็กครับผมก็ยังอีกลายครับพี่น้อง เหลืออีกเยอะ รอบนี้ก็คึกคักคือเก่าพี่น้องเพราะว่า ในตะไลฟ์ครั้งที่22นะครับเนาะเราจะไลฟ์2วันพี่น้อง ไลฟ์2วัน18กับ19บัตร100 บาทดูได้2วันครับพี่น้อง คุ้มเกินคุ้มครับพี่น้องรอบนี้ วันที่18แพรวพราวผู้ด้านฟินแลนด์เตบงครับพี่น้องนะพี่น้องเนาะแล้วก็19ก็มีเอนุชา กับนุ่นธิดาพรดาวฟ้าปีนพี่น้องมาทากัน มาลุ้นมาชมน้องกันได้ว่าสิแบบว่ามวนเฮฮาขนาดไหนพี่น้องรับรองว่าโอ้สุดดอบ หน้าเวที
รอบนี้บ่อันขาดทุน
แมนเดี๋ยวผมไล่รอบเนี่ยครับพี่น้องเพราะว่าได้เบิ้ง2รอบครับพี่น้องกำไรล้วนๆครับพี่น้องแมน เอนุชาดาวฟ้าปีนมา รับรองว่าไงกรุ๊ปหน้าเวทีครับพี่น้องรอบนี้ นะครับผม บ่ได้เฮ็ดอะไรเลยครับบ่ได้จับเบิ้ลเลยรอบนี้ครับพี่น้อง บ่เฮ็ดเองเบิ้ลเลย ให้เพิ่นออกแบบไหมครับผมอันนี้ อันแฟนสร้างอะไรครับออกแบบนะครับผมเพิ่นออกแบบเองเพิ่น โอ้งามอีกแบบนะพี่น้องเนาะ คนละสไตล์ ครับผม สุดยอดสุดยอด ค่าเลี้ยงขายตัว นามื้อนี้สรุปก็สิประมาณเก่าแล้วพี่น้อง 13,000 14,000 ผมมา รอบนี้คือสิหลายๆก็เก่าอยู่ครับพี่น้องก็ผิดของผมเด้เพราะว่ามันลังเข้ามาแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะ FC ที่เขาไลฟ์ครับ FC กับมื้อนี้ก็สิ หลังจากที่อัดคลิปเฮ็ดมาไล่แล้วก็สิลุยขายตัวต่อยครับพี่น้อง
ต้องสิต่ออีกอันหนึ่งบ่รู้นี่
แม่น แฟนสั่งหน่อยก็ส่งลิงก์นะครับผมซอยกันบ่ว่าสั่งหน่อยส่งไปส่งไปกับปวดแขนนะพี่น้องเนาะก็ว่างโทรศัพท์ก็ แฟนส่งต่อเลยครับพี่น้องส่งซอยกันครับผม แฟน ซอยกันเบิด หลังจากไลฟ์สดแล้วก็ลุยงานต่อพี่น้องมาเลยเดี๋ยวงานก็จะมากขึ้นกัน ลุยงานต่อนะครับเนาะเฮ็ดคลิปเรื่อยๆยาวๆเลยครับเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ส่องสร้างหน่อยพาเพลินมาตลอดครับผม ขอบคุณ FC แสงทองฟินแลนด์ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ก็แล้วกันครับพี่น้อง ที่โอนมาไล่มาให้ทีมงานศิลปินแสงทองฟินแลนด์ว่าเป็นของผู้ใดแน่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณแทนเพิ่นเจ้าตัวเพิ่นนะครับแล้วก็แล้วเพิ่นก็สิลงในคลิปของเพิ่นเองแหล้วครับพี่น้องใน Facebook เพิ่นว่าผู้ใดมาไล่นะครับเนาะสำหรับก็ขอขอบคุณแทนเพิ่นณเวลานี้ครับพี่น้องที่เราได้เฮ็ดให้นะครับเนาะ ที่ FC ที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะแล้วก็ที่ FC ที่ซื้อตั๋วทุกคนครับพี่น้องโอ้ยดีใจหลายครับพี่น้อง 10,000 กว่าคนแล้วครับพี่น้องสามารถเชียร์ของเราตอนนี้ 10,400 กว่าคนนะครับเนาะที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ครับผมสุดยอดครับพี่น้อง หน้าแน่นคือเก่าครับพี่น้องรอบใดบ่ว่ารอบใดรอบหนึ่งฮอดรอบ22ก็ยังคือเก่า FC แสงทองฟินแลนด์ สุดยอดยกโป้แถมก้อยให้เลยนะครับเนาะ FC เฮา ครับพี่น้อง ข้ามาเบิง พนักงานเห็นมาไล่ใหม่คนใหม่ครับพี่น้อง
ออกมาดีป่ะ
<laughs> สวดเพื่อเมียพี่น้องดูโอ้พี่น้องละ โอ้คือเอาพวกนี้คืองามเลยนะ โอ้โถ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  ออกแบบเอง สุดยอดวะเนี่ย ก็สิใส่สายไปก่อนก็จะเอาตัวนี้ไปห้อยไปก่อนพี่น้อง แล้วก็ที่แม็กตื้นถ่าพี่น้องมาตื้นไหมให้เพิ่นใส่สายก่อน ใส่สายไทยไปโหลดปกติแหละแล้วก็เอาสีเอานั่นแม็กไว้แม็กสองเทียก็พอ จะเอากระดาษเขียนชื่อนะ ที่เขียนชื่อว่าของผู้ใดเนี่ย ในพี่น้องเราหลุดนะพี่น้องเด้อพวกนี้ของไผพี่น้องเราหลุดเด้อ แล้วก็อีกพวกหนึ่งที่มีพวกใหญ่ๆอยู่เดี๋ยวจังแม็ก น้องนะ งามเป็นงามเลย นั่นสิแหละพี่น้องก็ถ่ายคลิปลงนั่นสิครับผม ก็ได้แบบว่าจุนเจียเข้าครอบครัวเข้าไปแล้วพี่น้องเนาะ ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ได้ FC เบิ่งให้ โอเคให้ไปรถไป ถ้าเร่งขายตัวครับพี่น้อง FC เขาขอมากก็เลยมันมีเวลาเฮ็ดซอยเพิ่น เลย ในจังหวะ ถ่ายข้าวดึงครับพี่น้อง อันนั้นยินเสียงอันคือเสียงฝนนั่นมันเป็นอย่างนี้ครับผมเห็นฟ้าเบิ่งครับพี่น้องนะนี่ สไตล์นอนครับผม <laughs> เพิ่นนอนตอนไหนเปิดเสียงฝนไว้ได้ครับผม เพราะว่าอยู่บ้านทางหน่อยมันจะใส่รถแล่นเสียงดังครับผมแล้วก็เพิ่นสะดุ้งครับพี่น้องมาเนี่ย เพิ่นสะดุ้งก็เลยเปิดเสียงฝนไว้ให้เพิ่น เสียงฝนแบบว่าจังบ่ ยามมาใส่มาจะบ่กระแทกดังแห้งครับบ่จังบ่สะดุ้งใช่ไหมพี่น้อง เพิ่นก็รับเปิดจังซี่ครับตะหน่อยมาเพิ่นก็รับดีเลยครับผมตะหน่อยมา เอ้ยเพิ่นอยู่ข้างนอกครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นเขาก็ตื่นขึ้นกัน น้องอาบนอนพ่อแม่เห็นมาไล่น้องอาบนอน โอ้พวกนี้งามพวกนี้ โอ้พวกนี้คืองามพวกนี้ไหม สุดยอดเลย ออกแบบเองเลยป่ะครับเนี่ย
ออกแบบเอง
เพื่อศิลปินแสงทองฟินแลนด์เนาะ นี่ครับผม
ผู้เพิ่นให้มาไล่เพิ่นก็สิได้มีน้ำอันเพิ่นสิได้ดีใจว่าเฮ็ดออกมาให้อัน
ไป
ศิลปินเพิ่นงาม
ผู้ใครเพื่อนก็ดีใจนะเพื่อนต่องามเนาะ นี่เสร็จแล้วพี่น้องมันแม่นอย่างพี่น้องเขาเฮ็ดด้วยใจมันก็ออกมางามมันเสร็จแล้วครับผมเราทำด้วยใจนะครับเนาะไม่แม่นว่าเขาสิแม่งแล้วก็แล้วบ่แม่นนะครับผมเราทำด้วยใจเราใจของเราใส่ไปด้วยแล้วครับพี่น้องเนาะมันก็ออกมางามเสร็จแล้วพี่น้องหันมาพี่แอฟซีผมดูคนนะพี่น้อง อ๋อคนเดียวคืองามเลยคนนี้ไหม เป็นแบ่งพันของใครเนาะหมูม่วงเนาะ
<laughs> เป็นสีม่วงแห่งสีงามแล้ว
แมนโอ้ยทางสร้างหน่อยคือว่าพี่จะพ่วงหนอ ถ่ายนะครับเด้อ FC ถ่ายเพื่อว่าอะไรจะพ่วงอยู่นะครับเด้อ <laughs> ครับผมนี่ครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ที่เขียนซื้อละหอยไว้กับที่แม็กตัวไม้ต่อพี่น้องมานี่ครับผม กับประมาณนี้พี่น้องกับมื้อนี้ก็ที่ขอขอบคุณ FC ขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยมาโดยตลอดพี่น้อง มื้อนี้ก็ที่จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อครับผมช่วงท้ายนี้สวัสดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมก็ที่มาเห็นมาไล่ต่อขายตัวต่อพี่น้องมานี่เป็นหลังพบกันคลิปหน้าครับผม